สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นมาดูย้อนหลังเนาะของวันที่ สิบ อ่า สิบหก มีนานะคะ ผลออกอะไรบ้างสำหรับฮานอย ฮานอยพิเศษออก ห้าห้าเจ็ดแปดเจ็ด ห้าห้าเจ็ดแปดเจ็ด มีแต่เจ็ดนะคะ มีแต่เจ็ดไม่มีห้าไม่มีแปดนะ ให้เจ็ดเก้าออกแปดเจ็ดนะคะ อันนี้ เข้าเฉพาะ วิ่งเฉพาะรูดนะ ใครที่วิ่งที่รูดนี่เด้งบนล่างนะคะ ห้าเจ็ดแปดเจ็ด หรือวิ่งอย่างเดียวก็เด้งบนล่างเหมือนกันนะ ถ้ารูดก็เด้งบนล่างเลยนะคะ ทีนี้ก็นอยปกติ นอยปกติ ศูนย์ห้าสี่ห้าสาม ศูนย์ห้าสี่ห้าสาม ไม่มีห้านะคะ พี่น้องไม่มีห้าไม่มีสี่นะ มีเฉพาะสามก็จะเป็นเข้าวิ่งสามรูดสามนะ ก็ได้สามห้าห้าสามนะคะ ถ้าวิ่งนะคะสาม อ่า ทีนี้ก็ นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ออกเจ็ดสองหกสามหนึ่ง เจ็ดสองหกสามหนึ่ง เจ็ดสอง อ่ะ น่าจะเป็นหกเจ็ดสองเนาะ นี่เจ็ดสองอยู่นี่นะคะเจ็ดสองอยู่นี่ แต่ว่าออกสองหกนะ ส่วนสามหนึ่งนี่ค่ะ เข้าสามหนึ่งนะคะ อันนี้เข้าสามหนึ่งแล้วก็เข้าวิ่งนะ วิ่งเจ็ดใครที่วิ่งนะคะ อันนี้วิ่งเนาะ อันนี้เข้าวิ่งนะคะ เข้าวิ่งเข้ารูด อันนี้เข้าตัวเจาะนะคะ เด่นเน้นเลยสามหนึ่ง นะคะ อันนี้สามหนึ่งเข้าตรงๆนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เนาะ สรุปก็คือวิ่งนะคะ วิ่งวิ่งวิ่งนี่เข้าสามนอยเลยนะ ทั้งเจ็ด อันนี้ก็วิ่งเจ็ดบน อ่า เจ็ด แล้วก็สามด้วย แล้วก็ได้ตัวเจาะด้วยนะคะ อันนี้เข้าวิ่งสามอย่างเดียวนะ หรือรูดนะคะ ถ้าอันนี้ก็วิ่งเด้งบนล่างนะ หรือรูดก็เด้งบนล่างนะคะ สำหรับนอยวันอังคารที่สิบหก เนาะ ทีนี้ก็มาดูของวัน พุธที่สิบเจ็ดเลยนะคะ พุธที่สิบเจ็ดพี่น้องจับเด่นให้อยู่ที่หกแล้วก็สาม นะคะ หกแล้วก็สามนะ ส่วนคู่เด่นนะคะ คู่เด่นพี่น้องจัดให้จะมี ศูนย์เจ็ดสี่เก้า ศูนย์เจ็ดสี่เก้า นะคะ สำหรับ คู่เด่นนะคะ จับคู่จะมี หกสาม หกศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า สามศูนย์ สามเจ็ด สามสี่ สามเก้า สี่ศูนย์ สี่เจ็ด เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าสี่นะคะ สามตัว สามหกศูนย์ สี่สามเก้า หกหกเจ็ด หนึ่งศูนย์สี่ หกสี่สาม แล้วก็ศูนย์หกเก้านะ ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องหมุนให้ก็ลองหมุนเองนะคะ สำหรับสามตัว นะ ส่วนสองตัวก็มีตัวไหนที่พี่น้องไม่ได้จับให้มีเจ็ดเก้านะ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็อะไรเอ่ย เก้าสี่มีแล้ว เก้าศูนย์มีแล้วนะคะ เก้าเจ็ด เจ็ดสี่ อ่ามีนะคะ เจ็ดเก้า เฉพาะ เฉพาะ เจ็ดเก้า กับ เจ็ดศูนย์ นะ ที่พี่น้องไม่ได้จับให้นะคะ สำหรับชุดเด่นนี้ นอกนั้นจับครบแล้วนะ มีเฉพาะนี้พี่น้องจับให้ตามนี้นะคะ น่าจะมาตามนี้นะ สำหรับฮานอยวันพุธนะคะ อ่า ทีนี้ตัว ตัวเน้นนะ ตัวเน้นก็จะมี หก นี่จัดเลยค่ะ หรือจะวิ่งจะรูดก็ได้นะคะ วิ่งรูดก็ได้นะ สำหรับหกนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น สามสี่ สามเก้า นะคะ อ่า สามสี่ สามเก้า สี่ศูนย์ นะ สี่ศูนย์ เก้าสี่ นะคะ แล้วก็ อ่า สามศูนย์ นะ อันนี้ที่พี่น้องเน้นให้นะคะ ส่วน อชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะ แต่ที่แน่ๆก็คือวิ่งหก วิ่งหกรูดหกนะคะ วิ่งสามรูดสามนะคะ ฟันที่ ฟันที่ อ่า หกกับสามนะคะ สำหรับ ฮานอยวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะ ไม่รู้ว่าไฟสว่างไหม ดูเหมือนมันจะ มืดมืดไปหรือเปล่า โอเค ทีนี้ก็ เมื่อวานนี้หวยออก อ่า หวยไทยค่ะ หวยไทยเรา อ่า ออกอะไรคะ สี่สองสอง แล้วก็ หนึ่งเก้าล่างเนาะ โมโหมากเลยค่ะ พี่น้องโมโหมาก ขอพูดหวยไทยนิดนึง โอ้ยเจ็บใจนะคะ แต่ก็ยังดีได้ อ่า ได้หนึ่งเก้าล่างนะคะ เข้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งล่างนะ พี่น้องเน้นให้ด้วยเก้าหนึ่งนะคะ ออกตัวกลับหนึ่งเก้านะ ส่วนสามตัวบนนี้พี่น้องจับให้สี่สามสาม มันออกสี่สองสอง โอ้ย วาสนานะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่เนาะ อ่า ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่น้องพาเฮงนะคะ สมาสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมคลิปพี่น้องพาเฮง มาอยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง สำหรับฮานอยเราก็เข้า อ่า เข้าต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะสายวิ่งสายรูดนะ อ่า ชอบแบบไหนก็ลองเลือกเลยค่ะ จะชอบวิ่งหรือจะชอบรูดนะคะ อ่า วิ่งก็ดีนะคะ วิ่งก็เข้ากำไรน้อยแต่ว่ายังไงก็ไม่พลาดค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ